ไอ้ที่บีบแตรของมอเตอร์ไซค์อ่ะก็กลายเป็นว่าเราน่ะไปบีบแตรใส่เขาแล้วเขาก็หันมามองเราแล้วตาเขาแดงมากแล้วเหมือนเราเรียกเขาอ่ะเขาก็เลยหันมาแล้วเขาก็ไม่กินศพแมวแล้วเขาก็วิ่งไล่เราแทนทีนี้
อืม
น้องพุกก็เลยเอาชิบหายแล้วน้องพุกก็เลยแบบรีบบิดรถหนีแล้วน้องพุกก็หักกระจกข้างกระจกมองหลังคือน้องพุกหักลงเลย
เอามอไซค์เหรอ
ใช่ใช่มอไซค์ถ้าน้องพุกหันไปมองอ่ะน้องพุกสติหลุดแน่ๆน้องพุกหักกระจกสองข้างลงเลยแล้วรีบบิดไปคือมันเหมือนหมาน่ะแต่เป็นหมาที่ตัวใหญ่มากแล้วตามเป็นสีแดงก็พี่สังเกตไหมว่าธรรมชาติของหมาน่ะเวลามันวิ่งไล่คนน่ะมันจะต้องเห่าไปด้วยแล้วก็วิ่งไล่ไปด้วยแต่อีหมาตัวเนี้ยมันไม่เห่ามันวิ่งไล่อย่างเดียวมันเงียบเพราะมันไม่ส่งเสียงอ่ะน้องพุกยิ่งกดดันน้องพุกไม่สามารถรู้ได้เลยว่ามันใกล้เราแค่ไหนคือน้องพุกไม่มองข้างหลังเลยน้องพุกบิดไปอย่างเดียวแต่เสียงที่มันเหยียบในพื้นอ่ะกับพื้นซีเมนต์ถนนนะคือรู้เลยว่าตัวมันใหญ่มากแล้วตัวมันน้ำหนักมากมันก็รีบวิ่งมาจนเราก็ต้องหลบแบบหลุมอะไรในถนนด้วยเพราะว่าถนนบ้านนอกมันก็ไม่ค่อยดีจะมีทั้งเนินทั้งหลุมอะไรแบบนี้คือเราก็รีบบิดหนีจนสักพักหนึ่งเหมือนโดนกระตุกเสื้อคือเราอ่ะโด